น้องปันปันครับวันนี้มาเป็นโอชิใครครับ
โอชิพี่เข็มค่ะ
Happy Birthday นะป๊าอั๊วขอให้ป๊าสุขภาพแข็งแรงอยู่จนหลานเรียนจบเป็นหมอเลยนะ
นี่มันก็ใกล้แล้วนะปันก็บอกไปเลยดิยังไงปันก็ต้องบอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
บอกไม่ได้หรอกติมป้าอยากให้ปันเป็นหมอจะตาย อาทิตย์หน้าปันจะต้องไปอยู่หออากง
แล้วนี่บอกป๊ายัง
ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ เฮียช่วยหน่อยดิป้าอยู่ห้องนั่งเล่นอ่ะ
เฮ้ย เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วเจก
หลอกเปล่า
ปันเขานัดที่ออฟฟิศแกไปทำอะไรที่บ้านฉันเนี่ย
พ่อฉันมาส่ง แกบอกทุกคนรอแป๊บพี่คะ ไปเลยพี่
พอปันไปเดบิวต์แล้วอะเราก็ต้องไปงานจับมืองาน two shot กับพี่ปันปันแล้วอะดิ1 2 3เฮ้ยอะไรอะ
แค่เธอเป็นเธอ แค่เพียงเท่านั้น แค่ทำอย่างที่หัวใจเธอต้องการ และเธอมีฉัน พร้อมที่อยู่ข้างข้างกันแค่เป็นเธออย่างที่เป็น
กงว่าถ้าปารู้ปาจะว่าปันไหม
อยากรู้เหรอ อาพูเล่
กง